ครับแค่นี้โอเคเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ในโลกที่ผู้คน
เนี่ยจริงๆแล้วเวลามันมาเนี่ยมันมีสังเกตมา
ถูกเชื่อมโยงด้วยเครือข่ายการสื่อสาร
เราต้องปิดไมค์ก่อนไหม
ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางที่หลากหลาย
จะให้รู้มา สวัสดีครับ
การรับรู้ถึงสิทธิและสามารถเลือกใช้
สวัสดีครับ
อันนี้เราคาเมล่าหนึ่งเข้า
ประโยชน์เป็นเสมือนภูมิคุ้มกันในการปกป้องตัวเองและสังคม
ตายเขา
จากสื่อที่เอาเปรียบและสื่อที่ไม่เหมาะสมได้ ประการแรกคือ รู้ว่าเนื้อหารายการแบบไหนที่ห้ามออกอากาศตามพระราช
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรอยู่ป่ะพี่
บัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พุทธศักราช
ครับ สวัสดีครับ
เราเอามาสอง
2551 มาตรา 37 ห้ามมิให้ออกอากาศรายการที่มี เนื้อหาสาระที่ก่อให้เกิดการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เนื้อหาสาระที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน เนื้อหาสาระที่มีการกระทำซึ่งเข้าลักษณะลามกอนาจารเนื้อหาสาระที่มีผลกระทบต่อการให้เกิดความเสื่อมทรามทางจิตใจ หรือสุขภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง รวมถึงความไม่เหมาะสมของเนื้อหาที่ส่อไปในทางเรื่องเพศ ภาษา ความรุนแรง และภาพตัวแทน ประการที่ 2 คือ การจัดระดับความเหมาะสมของรายการโทรทัศน์ หรือที่เรียกว่าการจัดเกรด เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คำแนะนำสำหรับผู้ชม โดยเฉพาะผู้ปกครอง ในการแนะนำการเลือกรับชมสื่อทางโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนในแต่ละช่วงวัย โดยแบ่งการจัดระดับความเหมาะสมของรายการโทรทัศน์ออกเป็น 6 ระดับ รายการที่เหมาะกับเด็กปฐมวัยอายุ 3-5 ปี รายการสำหรับเด็กอายุ 6-12 ปี รายการทั่วไปที่สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป รายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และรายการที่มีเนื้อหาเฉพาะไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน เรื่องที่ 3 คือ การกระทำที่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย การโฆษณาที่มีระยะเวลาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ที่สร้างความรำคาญและขาดความต่อเนื่องในการรับชมรายการ หรือการเพิ่มระดับเสียงของโฆษณา การออกอากาศโฆษณาที่เกินจริง เป็นเท็จจนนำไปสู่ความเข้าใจผิด การเชิญชวนหรือจูงใจให้ใช้บริการหรือสินค้าที่ผิดกฎหมาย หรือหลอกลวง โดยอาศัยความเชื่ออย่างงมงาย หรือความศรัทธาของบุคคล หรือแม้แต่การมีข้อความหรือข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องเกิน1 ใน 8 ของพื้นที่หน้าจอโทรทัศน์ ประการที่ 4 คือการมีส่วนร่วม ซึ่งเราในฐานะพลเมืองผู้บริ